เฮ้มาเกลี่ยเฮ้มาเกลเฮ้ยเฮ้มาเกลี่้มาเกเฮมาเกลี่ยเฮ้มาเกลี่ยเฮ้มาเกลี่ยเฮ้มาเกเลยเาลียเฮ้กลเฮาเกล่ยเฮ้